แล้วตัวเบลเลอร์ทำยังไงตัวเบลเลอร์โอ้โหตัวเบลเลอร์เหรอคะ
วันนี้ทำกุ้งอบวุ้นเส้นจ้า เมื่อกี้ใส่ไปแล้วนะคะ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วดำหวานนะคะ แล้วก็มีน้ำมันงา อันนี้แม่จะใส่น้ำตาลนะคะ นิดนึง ก็คือน้ำตาลของเรามันไม่ได้หวานจัดอะไรอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่ได้เลย ปลอดภัยด้วยนะคะ เป็นน้ำตาลที่ได้ตาออร์แกนิกนะคะ เป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวออร์แกนิก 100% ชนิดผงนะคะ ละลายง่าย ดังนั้นเวลาทำอะไรแบบนี้นะ ไม่ต้องกลัวเลยมันละลายอยู่แล้วนะคะ นิดหน่อยนะคะแล้วจีนเพื่อความหอม เราได้กุ้งมา อันนี้ก็เป็นวุ้นเส้นนะคะ วันนี้แม่จะอบวุ้นเส้นในกระทะ ก็คือเดี๋ยวจะเอาทุกอย่างไปผัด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 เอาหมูผัดผัดผัดนะคะ ไปนะเดี๋ยวก็เอาผักที่
เออเหรอ จิ้งจกไงร้องไหม แล้วตัวเบลเลอร์ทำยังไงตัวเบลเลอร์โอ้โหตัวเบลเลอร์เหรอคะ
วันนี้ทำกุ้งอบวุ้นเส้นจ้า เมื่อกี้ใส่ไปแล้วนะคะ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วดำหวานนะคะ แล้วก็มีน้ำมันงา อันนี้แม่จะใส่น้ำตาลนะคะ นิดนึง ก็คือน้ำตาลของเรามันไม่ได้หวานจัดอะไรอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่ได้เลย ปลอดภัยด้วยนะคะ เป็นน้ำตาลที่ได้ตาออร์แกนิกนะคะ เป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวออร์แกนิก 100% ชนิดผงนะคะ ละลายง่าย ดังนั้นเวลาทำอะไรแบบนี้นะ ไม่ต้องกลัวเลยมันละลายอยู่แล้วนะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วจีนเพื่อความหอม เราได้กุ้งมา